เราได้ร่วมเดินทางมาถึง EP 9 กันแล้วค่ะกับซีรีส์ XYZ และความสนุกเข้มข้นก็เพิ่มมากขึ้นทุกตอน วันนี้เราจะพามาดูเบื้องหลังฉากที่ทอน ฉัด และไทย ต้องเดินทางไปที่ต่างจังหวัด แล้วไปพักที่บ้านพักตากอากาศค่ำคืนสุขสันต์แสนอลเวงจึงเกิดขึ้น โดยเฉพาะฉากนี้ค่ะทอนและฉัดได้พาไทยไปไหว้หลุมศพของพ่อกิจและแม่เจสซี่ หลังจากนั้นเจ้าจอนนี่รถยนต์ที่ขับมาด้านอารมณ์ไม่ดีซะอย่างนั้นค่ะทำยังไงกันดีล่ะคะที่เนี้ย มาเริ่มกันที่ฉากขับรถกันก่อนเลยค่ะ โดยฉากนี้เราได้รถสุดคลาสสิกมาเข้าฉากโดยเฉพาะบอสเจียบผู้กำกับของเรา เลยต้องลงทุนมาคุมงานเองเลยค่ะ ฉากนี้ไม่ได้ขับทิปอย่างเดียวนะคะ ขับจริงก็มาค่ะ มาต่อกันที่ฉากบ้านพักตากอากาศกันบ้างค่ะ production เรียกว่าแสงสีจัดเต็ม เพราะยกกองถ่ายมาถ่ายทำถึงจังหวัดราชบุรีเลยทีเดียว ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นฉากค่ำคืนที่สวยมากๆเลยทีเดียวค่ะ แถมนักแสดงของเราก็ดูจะชิลกันมากๆ เพราะบรรยากาศทุกอย่างมันพาไปใช่ไหมล่ะคะ take แรกเต้นกันแห้งๆ feel เลยยังไม่มา สาวออมเลยขอเพลง take 2เป็นยังไงไปดูเลยค่ะ ไปฟังความรู้สึกของนักแสดงร่วมฉากกันบ้างค่ะ
ประทับใจไหมคะ
ฮะ
ประทับใจไหม
งั้นน่ะ โอ้ ปกติอะพี่ ถ้าไม่เป็นนักแสดงเป็นแดนเซอร์ชัวร์ 100%
เต้นเข้าจังหวะมาก
ไม่แล้วเป็นแดนเซอร์ไม่เหมือนคนอื่น
ทำไมอ่ะ
เพราะคล่อมทุกจังหวะเลย
มาต่อกันที่ฉากตื่นนอนสุดน่ารักกันดีกว่า โดยในฉากนี้ PA ฉัตรต้องตื่นมาด้วยเสียงกรี๊ดที่เห็นทั้งสองหนุ่มมานอนข้างๆ ก็เลยจัดหมอนฟาดซะเลย แต่เอ๊ะ สาวอ้อมกับหนุ่มเทศเขาไม่ได้ทะเลาะกันจริงๆ ใช่ไหมคะเนี่ย แหม ต้องบอกเลยค่ะว่าทุกคนเนี่ย enjoy กันมากๆสำหรับฉากนี้ งั้นเรามาฟังสองหนุ่มต่าง gen อย่างบอสอนันดา และน้องเทศพูดถึงฉากที่ถ่ายทำกันหน่อยค่ะ
สนุกไหม
สนุกดีใช่
นี่เขาสนุกอยู่แล้ว เพราะว่าเขาแบบ เขาภูมิใจในรถคันนี้มาก
ใช่รถแดง Ford Mustang ใช่ไหมสวย
ใช่ รถในฝันรถในฝันเขา
สวยมากใช่
ชอบมาก นี่จะทักผมทั้งวันบอกขับหน่อยขับหน่อยขอลองขับหน่อยขอลอง
ผมอยากขับอะพี่ขอขับหน่อย
นิดเดียว นิดเดียว คือบางทีบรรยากาศของการที่ออกมาถ่ายที่ต่างจังหวัด
ก็
มันก็จะต่างจากที่เราถ่ายที่กรุงเทพเพราะส่วนใหญ่เราถ่ายแบบเป็นสตูดิโออะไรเงี้ย
แต่ว่าในใช่
มันก็เพลินกับความสวยก็เนี่ยถ้าดูรอบตัวมันก็สวยจริงๆนะฮะก็คือ สามคนเนี่ยเขาหลงไม่ใช่แค่หลงรถพังด้วยก็เลยต้องหาอู่ซ่อมรถระหว่างที่รอซ่อมรถเนี่ยก็ต้องหา
รถเสียใช่
ที่นอนรอ
ใช่
ระหว่างที่เขาซ่อมรถก็เลยมาที่ location นี้ก็คือเป็นบ้านใครก็ไม่รู้ทั้งคู่ก็พอแบบเข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ยก็จะมีความอยากแกล้งออมอยากแกล้งพี่ชาติก็จะมีการแข่งกันทำนู่นทำนี่
พี่ชัด พยายาม ใช่ ก็พยายามทำให้พี่ชัดดื่มเหล้าหน่อย
แล้วก็ แต่คราวนี้พี่ฉัดก็เครื่องติดชนิดที่แบบสองคนทำอะไรไม่ได้แล้วหยุดไม่ได้แล้ว
อ่าฮะก็เลย
เรื่องราวเฮฮาบ้าบอคอแตกมันก็เกิดขึ้นในบ้านแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็มากลายเป็นว่าไม่สนใจบ้านมานอนข้างนอกกัน
ข้างนอกบนสนามหญ้า
แต่ก็ทั้งสามคนก็จะงงๆหน่อยว่าแบบเอ๊ะ
ตื่นเหมือนเมาๆแล้วก็ตื่นขึ้นมา
มาตรงนี้ได้ไง
กรี๊ดทั้งสามคนเลยอ้า แล้วก็ผมก็โดน pillow fight ใช่โดนลุม
ยังไงก็ให้ทั้งคู่ช่วยฝากซีรีส์เรื่องนี้กับแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่อง XYZ นะครับมาดูผมพี่อนันดาแล้วก็ออมสุชาในซีรีส์นี้ที่เต็มไปด้วยความขำความ dramatic แล้วก็ความรักครับผม
ความฟินด้วยครับ
ครับผมแล้วก็ความภาพสวยๆครับคุณภาพครับ
นี่ที่เขาทำได้
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ครับผม
สามารถติดตามรับชมซีรีส์ XYZ ทุกวันจันทร์และอังคาร เวลา 20 นาฬิกา ออกอากาศทางช่อง True Asian Mall หมายเลข 120 และ 239 หรือติดตามชมย้อนหลังได้ที่ True Visions Now และ True ID Plus